ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านทุกๆ คนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม วันนี้เช้าวันที่ 1 กันยาครับผมเนาะ มื้อสันวันดีพี่น้อง มื้อ FC ทุกคนทุกคนเนาะ ขอให้มีโชคมีหมานได้อพี่น้องเด้อเนาะ ใครเข้ามาติดตามทีมงานทางช่องมหาเฮง ก็ขอให้มีโชคมีหมาน ขอให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคน บ่พอที่ถืกก็ถืกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับความหวัง พอได้ 5 ได้ 10 เนาะ ได้คนละใบสองใบ ซื้ออีหยังก็ขอให้ถืกพี่น้อง มักตัวใดก็ขอให้ถืก ให้หยิบถืกโตเนาะพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้แอดมินมีตัวเลขแนวทางมาฝากครับผมเนาะ เป็นเลขหลุดเนาะ ที่เคยเว้าไว้ว่าเพิ่นจะมามื้อสุดท้าย เป็นเลขหลุดสำหรับคนนอนนาครับ คนนอนนา นาเพิ่นอยู่ติดกับป่าช้าพี่น้องเนาะ เขาเจ้าถืกมาแทบทุกงวด แต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะ เพิ่นให้ 20 แต่ว่าออก 28 ครับ ก็ถือว่าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ากะงวดนี้เพิ่นก็เลยบ่อยากอันนั้น เพราะว่าเพิ่นว่าอยากให้ฝันคักๆ ก่อน แต่ว่าก็ได้ยินมาแล้วล่ะพี่น้อง ตัวเลขตัวนี้เนาะ ก็เลยจะมาแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าได้เคยเว้าไว้แล้วว่าจะเอาตัวเลขมาให้ฝากตอนเช้ามื้อวันที่ มื้อเลขออกนี่แหละ มื้อนี้ได้เวลาพอดี ก็เพิ่งได้มาพี่น้อง สดๆ ร้อนๆ คือกันเนาะ มีที่มาเด้อพี่น้องเด้อ เลขคนนอนนาข้างป่าช้าครับ ตัวเดียว ถือว่าตัวเดียวก็ว่าได้ละพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ตัวเดียวทางนั้น เป็นเลขสองตัว ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับเช้านี้เนาะ แล้วก็เลขฝันของทางช่อง มันบังเอิญมันตรงกัน แต่ว่ามันก็จะเป็นตัวสลับเด้อพี่น้องเด้อ ของแอดมินเจี๊ยบกับฝันได้ชุดหนึ่ง ของมหาเฮงฝันได้ชุดหนึ่ง แต่ว่า <laughs> อยากให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง บ่หลายดอกเนาะ ก็จะแยกให้พี่น้องเลือกเอา มักเลขของไผก็ให้พิจารณาเอา เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก่อนอื่นเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจครับผมเนาะ สำหรับทีมงานมหาเฮง หลายช่องทางอยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานนะเนาะ เอา บ่เว้าหลายพี่น้อง แอดมินฝันดีอยู่มื้อคืนนี้เนาะ แต่ว่าฝันได้สี่โตพี่น้อง มันเป็นจังได ฝันได้สี่ตัวเลยนะ แต่ว่าแอดมินว่ามันจะมาไหม รัฐบาลไทยหรือว่าจะไปฝั่งทางโน้น อาจจะไป แต่ว่าเฮาก็ต้องฝัน มันฝันได้มื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ เอาไปก่อนเลย แบ่งปันกันไปเนาะ จะบอกจะเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเลขแอดมินฝัน แอดมินมหาเฮงฝันครับ ได้สี่ตัวให้พี่น้องไปตัดเอาเนาะ แล้วก็ <coughs> เลขแอดมินเจี๊ยบฝัน ก็ให้ไปพิจารณาเอา แล้วก็เลขภูมิหน้าพี่น้องนะ มีสามชุด จะลงให้ แต่ว่าพี่น้องมักชุดใดให้เลือกเอา ก็มื้อนี้เป็นมื้อตัดสินแล้ว เพื่อพี่น้องหาบ่ได้ เลขดัง เลขที่ว่าหาบ่ได้นะ ผู้ใดหาได้ก็ดีใจนำ เพราะว่าเขาเจ้าอาจจะให้โชคให้หมานแล้วเนาะ แต่ว่าทางช่องได้มาจังซี่เนาะ มหาเฮงพี่น้อง จะแยกให้ครับผม ภูมิ เนาะ จะแยกให้ได้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าจะรวมให้ในคลิปนี้คลิปเดียว เนาะ จะรวมกันเลย แต่ว่าจะว่าหลายตัวก็บ่หลายดอกเนาะ มหาเฮงฝันครับผมได้สี่ตัว ให้พี่น้องเอาไปพิจารณามื้อนี้พร้อม หรือว่าเอาไปต่างประเทศพร้อม สำหรับพรุ่งนี้ก็ได้เนาะ เพราะว่าฝันได้สี่ตัว ให้พี่น้องแยกเอาเนาะ ฝันได้สี่ตัวเลย อัศจรรย์อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ากะเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ สี่ตัวมีตัวใดแน่พี่น้อง คือเพิ่นเขาเจ้ามาเขียนให้ล่าสุดเด้อพี่น้อง อันนี้คือฝันล่าสุดเมื่อคืนนี้ เขาเจ้าเขียน 58 78 แต่ว่าแอดมินว่าเป็นจังได มักนำบ่ 58 78 สี่ตัวเลยนะ ที่แอดมินเขียนฝันได้ <laughs> มักนำบ่ ได้ยินตัวนี้มักบ่พี่น้อง 58 78 ครับ ฝันได้สี่ตัวพี่น้อง บ่รู้ว่าจะพี่น้องแยกเอา สามตัว คันมักตัวนี้คันหาได้วะ แต่ว่ามันก็ชนเลขดังอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นฝันได้จังซี่เนาะ สามตัวก็ตัดเอา 878 สองตัวก็ 58 เพราะว่าฝันได้สี่ตัวสิมันต้องไปต่างประเทศ แอดมินว่า สำหรับแอดมินเจี๊ยบฝันเนาะ แต่เล่าเร็วๆ เลย แอดมินเจี๊ยบฝันได้ตัวเดียวครับ คือ 150 แอดมินเจี๊ยบฝันได้ 150 ได้พี่น้องเด้อ เนาะ มักนำบ่ ตัดเอา ตัดเอา 150 ก็ตัดเอา 1050 ก็ได้เนาะ แต่ว่าภูมิป่าช้าพี่น้อง เลขหลุดตัวนี้ ที่ว่าคนเพิ่นนอนอยู่นา ภูมิป่าช้ามาให้ตลอดแทบทุกงวดเนาะ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อตัวนี้เด้อเนาะ เพื่อมักเพื่อชอบ หาได้ก็หา หาบ่ได้ก็ฟังเบิ่งให้เป็นแนวทาง เขาเจ้าให้มาหลุดมาก็คือ 11 กับ 10 ครับ เนาะ 11 กับ 10 พี่น้อง นี่คือเลขภูมินา ภูมิป่าช้า ลับ เลขลับหลุดมา เนาะ 11 10 ครับ นี่คือเลขภูมิป่าช้า คนนอนนา เป็นเลขที่ว่าเพิ่นบ่อยากเปิดเผยดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เป็นความเชื่อเพิ่น เพิ่นว่าก็คันชอบนำก็ไปหาเอา แต่ว่ามันเป็นเลขที่ว่าอันนั้นอยู่พี่น้องเนาะ เลขมายากอยู่ เลขบ่รู้ว่าจะมาบ่มา เลข 10 นี่ แต่ว่ามันก็ไปตรงกับเลขสัญจรอยู่พี่น้องเด้อ เฮาบ่รู้คือกันดอก เฮาไปตามแต่เลขดังเนาะ แต่แอดมินเจี๊ยบฝันได้ตัวเดียวคือ 150 นี่ มันตรงกันพี่น้อง ตรงกันคือ 10 นี่แหละ ให้ไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทางช่องให้เป็นแนวทาง พิจารณาดูครับผม มักไผมักมัน เลขตัวนี้เนาะ มักไผมักมัน อาจจะบ่ตรงใจกัน แต่ว่าก็เอาไปพิจารณาเบิ่ง เลขลับภูมิปราสาทเนาะ มาบ่คือ มาไม่เหมือนใครนะ แต่ว่ากะให้ด้วยใจรักพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เอา เลขเป็นของทีมงานทางช่องเนาะ แอดมินฝันได้เมื่อคืนสี่ตัว ไม่แน่จะมาไทยหรือว่าจะไปต่างประเทศเนาะ ให้นำเบิ่ง นี่ เขาเจ้าบ่เขียนให้จังซี่ อันนี้แอดมินมหาเฮงฝันครับ แต่ว่าแอดมินเจี๊ยบเพิ่นฝันนี่ 150 ฝันเมื่อคืนนี่พี่น้อง <coughs> พิจารณาเอา <coughs> เนาะ แล้วก็เลขฝันคนนอนนาอยู่ข้างปราสาทนี่เขาเจ้าหลุดมาคือ 11 กับ 10 พี่น้อง แต่ว่าเน้นคือ 10 มันตรงกันพอดีพี่น้อง <coughs> 10 หรือว่าพี่น้องจะไปจับสามตัวเลย 101 ก็ได้เนาะ มันตรงกันกับแอดมินเจี๊ยบฝันพอดี พี่น้องก็เลยอยากเอามาแบ่งปัน เอาแคปหน้าจออีกครั้งเนาะ อันนี้คนนอนนาเพิ่นฝันพี่น้อง 11 กับ 10 เขาเจ้าให้มา ภูมิผีให้มาแค่นี้เนาะ มันมาตรงกันกับ 150 ของแอดมินเจี๊ยบฝันเมื่อคืนนี้ ก็เลยลงให้เลย อันนี้เป็นเลขของทางช่อง อันนี้ของมหาเฮงครับผมเนาะ เอาแคปหน้าจอครับ ขอให้โชคๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ หมดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเช้าวันนี้วันที่ 1 กันยา มื้อแลงนี่ก็ขอให้เอฟซีที่เข้ามาติดตามทีมงาน ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐี ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับตัวเลขชุดนี้นำเสนอครับผมให้เป็นแนวทางเนาะ โชคหมานร่ำรวยสุขุสุขคนครับผม